สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วย อดค่า ชันแล้วสอน อันนี้ปุ่มกระโดดนะครับ ผมก็จะรู้ว่า วิธีทำปุ่มกระโดดบั๊กยังไงนะครับ ท่านผู้ชมลองไปคำว่าตั้งค่า จะมีปุ่มกระโดดขวาปุ่มกระโดดอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็เลย กดจนถึงปุ่มกระโดดสองด้านก็จะเป็นสองด้านนะครับ ผมจะมาโหลด เค ซี Action ก่อนนะครับ แล้วก็ได้อัปเดตใหม่นะครับ มันอัปเดตใหม่ได้ดีนะครับ เป็นโลกใหม่นะครับ ผมก็ได้เล่นถึงเลเวลสี่สิบสามมาสี่สิบสอง ผมได้มาอยู่สามปีครับ โอ้กดผิดนะครับผิดกดผิดครับ อุ๊ก นี่ผมเล่นไปแล้วครับอันนี้ไม่เล่นดีๆผมก็เล่นไปแล้ว ผมขอไม่ใช้นี่ดีกว่าครับไม่ใช้ Wi-Fi แต่ผมก็เปิด Wi-Fi ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพื้นที่ผมไอ้นี่มันโหลดไม่ได้ครับ อ่าเราได้นะครับ ก็วิธีแก้พื้นที่เต็มนะครับ ได้เลย ผม ครับ หน้าใหม่ไม่รู้จะดีป่ะครับ ผมก็เคยเล่นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นยาอ่อนมาแล้วครับ ไอ้ผมเคยเล่นหรอครับมันไม่หนุกหรอก มีคนวิ่งเลยครับ ซิตี้ผมก็เล่นอัปเดตมาเลยครับ เมื่อก่อนผมเล่นไม่โหดพอ ไอ้นี่มันหาเงินยากครับ หาเงินยาก ทั้ง หาเหรียญทองยาก นี่ครับเราผมจะขยายให้อยู่ดูครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็จะได้ไอ้นี่มีแลกของนะครับ พวก นี่ครับเป็นน้ำสิบเจ็ดในนั้นนะครับที่มันเป็นลูกครับ ผมที่จริงอยากได้ปืนนี้มานานแล้วครับ ตอนที่มันจะอัปเดตเป็นรูปใหม่ ส่วนภาคจีนก็อัปเดตรูปใหม่ไม่ใช่อย่างนี้หรอกครับ ปืนอะไร เอซีเหรอครับ ที่มันอัปเดตใหม่เหรอครับที่ผมอยากได้ แหลกเสร็จแล้วก็ผมโหลดได้เลยครับโหลดเก็บได้แล้วก็จะโหลดได้ ก็ โหลดได้นะครับเชื่อผม เอ้ยสี่สามเก้า มันไม่เวลาเข้าหรอวะ ไม่หรอก แค่มันมีอะไรมากวน ทำไมกันทำไม ขอโทษนะครับไปก่อนนะครับลาก่อน ขอจะคิดไปแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะมาโหลดใหม่เลยครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ถ่ายรูปนะเอ้ยเดี๋ยว เอ้า ถ่ายเลย อันนี้เป็นประเภทสิบแปดบวกนะครับ จริงนะครับ ไปในเกงในผู้หญิงที่มันถือดาบคล้ายๆฮีโร่ วัยรุ่นนักข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนผมบอกอย่างเงี้ย แล้วผมก็ตบแล้วผมก็อ้าวคุณนี่แก อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ ท้าผมมาเซิร์ฟ เอ เอ็น อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมชื่อเอไม่รู้จัก ครับไปกันนะครับ